ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิต รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม พบกับคุณครูกนกวรรณ ด้วงพันลำค่ะ สมบัติของเลขยกกำลัง Property Exponent ข้อที่หนึ่ง การคูณเลขยกกำลัง เมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก การคูณเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเดียวกัน และมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก เป็นไปตามสมบัติการคูณของเลขยกกำลัง ดังนี้ค่ะ เมื่อ a แทนจำนวนใดๆ m และ n แทนจำนวนเต็มบวก จะได้ว่า a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งบอกว่า ห้า ยกกำลังสองคูณ ห้า ยกกำลังสาม วิธีทำค่ะ ห้า ยกกำลังสองคูณ ห้า ยกกำลังสาม เท่ากับ ห้า ยกกำลังสองบวกสาม ดังนั้นข้อนี้ตอบ ห้า ยกกำลังห้าค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองโจทย์บอกว่า ลบสอง ยกกำลังสามคูณ ลบสอง ยกกำลังแปด วิธีทำค่ะ ลบสอง ยกกำลังสามคูณ ลบสอง ยกกำลังแปด ฐานเหมือนกัน คูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันค่ะ ก็จะได้ลบสอง ยกกำลังสามบวกแปดนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ ลบสอง ยกกำลังสิบเอ็ดค่ะ ตัวอย่างที่สามกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สามโจทย์บอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด ยกกำลังหกนะคะ วิธีทำ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด ยกกำลังหก จะสังเกตเห็นว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ยังไม่อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง เพราะฉะนั้นเราก็ทำให้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ก็คือ สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเราก็ทำให้อยู่ในเลขยกกำลังจะได้ว่าเป็น สิบเอ็ด ยกกำลังสอง ดังนั้นเราเอา สิบเอ็ด ยกกำลังสอง คูณกับ สิบเอ็ด ยกกำลังหก ดังนั้นข้อนี้จะได้ สิบเอ็ด ยกกำลังสอง บวกหก ฐานเหมือนกันแล้ว เราก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ สิบเอ็ด ยกกำลังแปดค่ะ มาดูตัวอย่างที่สี่นะคะ ตัวอย่างที่สี่โจทย์บอกว่า ลบสิบสอง ยกกำลังสิบ คูณ สิบสอง ยกกำลังเก้า จะสังเกตเห็นว่า ลบสิบสอง ยกกำลังสิบ ใช่ไหมคะ เลขชี้กำลังเป็นจำนวนคู่ เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังเป็นจำนวนคู่ ผลของคำตอบย่อมเป็น จำนวนเต็มบวกแน่นอนนะคะ เพราะว่าลบเจอลบได้บวก ดังนั้นข้อนี้เลยได้ สิบสอง ยกกำลังสิบ คูณกับ สิบสอง ยกกำลังเก้า ฐานเหมือนกันแล้วเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย จะได้ สิบสอง ยกกำลังสิบเก้า นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่ห้ากันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ห้าโจทย์บอกว่าลบยี่สิบห้าคูณลบห้ายกกำลังห้าคูณห้ายกกำลังสามวิธีทำลบยี่สิบห้าคูณกับลบห้ายกกำลังห้าคูณกับห้ายกกำลังสามใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเราต้องทำให้ลบยี่สิบห้าอยู่ในรูปแบบของเลขชี้กำลังก่อนนะคะ เราก็จะได้ลบยี่สิบห้าจะเท่ากับลบหนึ่งคูณกับห้ายกกำลังสองนะคะ เราต้องการทำให้ฐานไม่เป็นจำนวนเต็มลบ ดังนั้นเราจึงเอาลบหนึ่งเข้ามาคูณเข้า ดังนั้นก็เลยได้ลบหนึ่งคูณกับห้ายกกำลังสองคูณกับลบหนึ่งคูณห้ายกกำลังห้า ลบหนึ่งคูณห้ายกกำลังห้ามาจากลบห้ายกกำลังห้านั่นเอง ลบห้ายกกำลังห้าเราต้องการทำให้ฐานไม่เป็นจำนวนเต็มลบนะคะ เราจึงเอาลบหนึ่งเข้ามาคูณ จะได้ว่าลบหนึ่งคูณห้ายกกำลังห้าคูณกับห้ายกกำลังสามดังนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าลบคูณกัน ลบกับลบคืนคูณกันจะมีค่าเป็นบวก ดังนั้นลบหนึ่งคูณลบหนึ่งจึงได้หนึ่งนั่นเอง ดังนั้นเราก็เลยได้ห้ายกกำลังสองคูณห้ายกกำลังห้าคูณห้ายกกำลังสามจะสังเกตเห็นว่าฐานเหมือนกันแล้ว เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย ดังนั้นข้อนี้จึงได้ห้ายกกำลังสองบวกห้าบวกสามข้อนี้ตอบห้ายกกำลังสิบนั่นเองค่ะ สอง การหารเลขยกกำลัง เมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก สมบัติของการหารเลขยกกำลัง เมื่อ a แทนจำนวนใดๆ ที่ไม่ใช่ศูนย์ m และ n แทนจำนวนเต็มบวก จะได้ว่า a ยกกำลัง m หาร a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ค่ะ ตัวอย่างของสมบัติการหารของเลขยกกำลังกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาผลลัพธ์ของ ห้ายกกำลังหก หารด้วย ห้ายกกำลังสี่ ในรูปของเลขยกกำลัง วิธีทำ ห้ายกกำลังหก หารด้วย ห้ายกกำลังสี่ เท่ากับ ห้ายกกำลังหก ลบสี่ นะคะ จะสังเกตเห็นว่าฐานเหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ ห้ายกกำลังสองค่ะ มาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองบอกว่า จงหาผลลัพธ์ของ ยี่สิบเจ็ด ยกกำลังสอง หารด้วย สาม ยกกำลังสาม ในรูปของเลขยกกำลัง วิธีทำ ยี่สิบเจ็ด ยกกำลังสอง หารด้วย สาม ยกกำลังสาม เท่ากับ สาม ยกกำลังสาม คูณสอง หารด้วย สาม ยกกำลังสาม จะสังเกตเห็นว่า ยี่สิบเจ็ด สามารถทำให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้อีกนะคะ ก็จะได้ สาม ยกกำลังสาม เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้นเราก็ได้ สาม ยกกำลังสาม คูณกับ สอง หารด้วย สาม ยกกำลังสาม ดังนั้นข้อนี้จึงได้ สาม ยกกำลังหกลบสาม จะสังเกตเห็นว่าฐานเหมือนกันแล้ว หารกันสามารถเอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ สาม ยกกำลังสามค่ะ ค่ะ สรุปสมบัติของเลขยกกำลังที่เราเรียนมาในวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง สมบัติการคูณของเลขยกกำลัง บอกว่า a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะคะ สังเกตว่าฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน สมบัติข้อที่สอง สมบัติการหารของเลขยกกำลัง a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n เทคนิคจำง่ายๆก็คือฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนั่นเองค่ะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ